มา
อะไร
อะไรเอาแปลก่อนอะไรคือมัดรวมเอาให้เคลียร์คุณเอาให้เคลียร์ก่อนอะไรคือมัดรวม คุณจะไปแนวไหน เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น เนี่ยเดี๋ยวยิมเข้าใจเหรอมุกเนี้ยหัวเราะเนี่ยพี่ยังไม่เข้าใจเลยนะอะไรคือมัดรวมคุณฉลามเอาดีๆ
ต้องให้ผมพูดจริงๆนะพี่
ไม่เข้าใจนี่คุณก็คล้องคำไปเฉยๆหรือเปล่าอะไรคือมัดรวม
แหมก็เห็นแบบลง story ฉ่ำเลยอ่ะแบบเต็มสต็อกเลยก็มัดรวมเลยทีเดียวพี่อย่างระดับพี่แล้ว
มีที่ไหน
โอ้
2-3 วัน story ไม่เหลือแล้วนั่นมันสต็อกเก่าสต็อกเก่าไงพี่ล้างเครื่อง
สตอรี่ยาวเลยอ่ะ
หมดแล้วเนี่ยวันนี้ไม่เหลือแล้ว
โอ้โหล้างเครื่องโอ้โห เต็มที่เลยพี่
เมมเต็ม
มีการมาบอกว่าคนไหนดีด้วย <laughs> ผมเป็นผมมัดรวมอย่างเดียวให้พี่อ่ะ
วันนี้หมดแล้วอ่ะดูเดี๋ยววันนี้มีที่ไหนแล้วหมดแล้ว
ตายแล้ว
น่ะเหลือ3คลิปเองแชร์คลิปคนเดียวเองวันเนี้ย
อืม
หมดแล้วเห็นไหมสต็อกหมดแล้ว
แล้วคลิปตัวเองล่ะ
ว่างเปล่า
ไม่นับคลิปตัวเองเหรอ
คลิปตัวเองไม่แชร์ story หรือพี่อยู่หน้าโพสต์ถ้าอยู่ story ก็คือไม่ลงโพสต์ ความลับ 24 <laughs> ชั่วโมง
พี่ยังมีความลับอยู่อีกอะ ไม่น่า
story คือดูได้แค่24 ชั่วโมงอะ
นี่ผมจะเล่นในนี้บ้างนะเห็นเขาทำกันนะอะไรนะนี่
อะไร
แฟนในอนาคตอ่ะพี่ให้ไปพิมพ์ในช่องอ่ะไม่รู้ว่า
ค้นหา
ค้นหาว่าอะไร My type of
ไมไท พี่เล่นแล้ว
man เงี้ย เดี๋ยวผมจะลองทำมั้งนะ
พี่เล่นแล้ว เอาลองที่
เดี๋ยวลองโอ้โห
มันก็ส่งมาตรงแล้วเว้ยเพราะว่ามันรู้
ตรง
ออลลี่
ว่าเราดู
เลยเอาไป
แฟน
อะไร
โพสต์ลงพวกนี้มันก็ถล่มผมสิพี่
เอาลงว่าอะไรแชร์มาด้วยอยากรู้
<laughs>
เอาจริงๆ your type สไตล์ไหนอ่ะ
ไม่รู้ว่าแต่กดขึ้นมามันเป็นฝรั่งอ่ะ
แต่นะท่านน่ะ เออ ใช่ของพี่ก็เป็นฝรั่งตาสีฟ้า
ออลลี่แฟน
เป็นฝรั่งกดมาเป็นฝรั่ง
มันรู้ไงว่าเราดูอันไหนแล้วเรากดใจให้อันไหนหรือว่า เราถ่ายฟีดอันไหนบ่อยๆอ่ะ ขนาดไลฟ์มันยังส่งมาเลย ไม่เดี๋ยวกินขนมจีบกินไม่กินซาลาเปาค่ะ
อืม ของโปรดเลยนะพี่
เออขนมจีบหน้ากุ้งด้วย
ชอบซาลาเปา
กับปู ที่เปิดเลย เขาอะตกลงเราสั่งสามัคคีภาคนะ
หัวจะปวด หัวจะปวด
เออ
วินร้อยใช่ไหมพี่
วีน100%ค่ะ ยิ่งขาดหวานยิ่งวีนค่ะ รักหมารักแมว
นิกกี้ สแตมว่าอะไรข้างล่าง
ไม่รักหนูบ้างเหรอ ไม่รักหนูค่ะ
คำนี้ต้องใช้กับฉลามนะนิกกี้ต้องใช้กับฉลามนะคำนี้น่ะ
ยังไง
อะไรนะ รักหมารัก
พี่สแตมเขียน
ให้พูดกับฉลาม
แมว ไม่รักหนูบ้างเหรอโอ้โห
เออ
คุณสแตมเดี๋ยวพรุ่งนี้ยืมคำไปใช้ลงถุงคำคม
ฉลามว่าโอ้โหเลย
พี่กำลังจะพูดเลยว่าเอาไปใช้ในถุงม่วง
เออ
เอาตอบมุกกลับเลยฉลามตอบพี่สแตมหน่อยเลย
หนูตัวใหญ่เนาะ
เออ ใช้คำว่าหนูนี่ตัวเองเป็นเด็กเหรอสแตม